This is Rajadamnern.
เอาละฮะสองนาทีพักสองนาทีตามกติกาของมวยหญิงครับโอ้โหเปิดมาใส่
โอ้ ก่อนหน้านี้นี่มาวันนี้อาจจะต้องปรับแผนเปลี่ยนแผนใหม่
ทุกยกมีผลครับทุกยกต้องมีการวางเกรงหรือเปล่าครับอ่ะจ้องหาจังหวะสลับมาต่อยหนึ่งสอง
เป็นยังไงน่าสนใจมากครับองตวน
โอ้ต้องบอกว่าน่าสนใจครับรูปร่างใกล้เคียงกันแบบ
เดินต่อครับทางด้านรุ่งนภาครับนี่ครับโอ้โหบวกหวัดกันครับ
โอ้
โอ้โห
เกี่ยวเกี่ยวแล้วก็คืนด้วยเข่าครับแต่ทางด้านกำไลเพชรก็มีจังหวะขวางและตีเข่าคืนมาเหมือนกันครับ
อาวุธนี้ใกล้เคียงกันมากๆครับแต่กติกาของเราทุกยกจะต้องมีผู้ชนะครับอ่ะเตะขวาไปทีนะครับลูกนี้ทำได้ดี
ได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับเดี๋ยวดูครับขยับเข้าไปจิ้มหมัดอ้าวตามด้วยแข้ง
นี่ครับเป็นทางด้านกำไลเพชรครับที่เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในยกแรกครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงแต่ตอนนี้โดนหมัดครับ
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้
โดนหมัดครับองตวน
เอาละฮะเนี่ยอย่างที่บอกครับความสนุกของ RWS การเปิดเผยคะแนนครับตอนนี้ครับ
เอาแล้ว เอาแล้ว ดูคะแนนต้องรีบแก้
ถูกต้องครับอ่ะต้องทำครับหนึ่งสองแบบนี้เดินมาเดินได้ดีครับกำไลเพชรต้องดักจังหวะโอ้โหโดนมาขวา
โอ้โอ้โอ้ เนี่ย อึดอัดแล้วครับเพราะว่ากำไลเพชรนี่ยาวแต่ว่ามีอาวุธครับแข้งขวามีดักแทงเอาดูในครับลงมาจับในได้เสียบเข้าไปยัดเข้าไปต่างคนต่างไม่ยอมครับ
รวบยังไงครับแหมจะเดินเข้าไปโอ้โหหมัดขวาครับ
โอ้
โอ้แรงดีเหลือเกินครับรุ่งนภา
ตอนนี้โดน โดนเยอะเหมือนกันครับ
แม่ น้อยบอกยังเดินต่อดีหรือยังไงครับเอาเตะหลุดไปโดนก่อนแล้วยังไงเอาโดนมัดขวาไปทีหนึ่งโอ้โห
โอ้โหโอ้ โอ้โหนับเลยครับ นับเลยครับ
โอ้โหถือว่าตกเป็นสถานการณ์ตกไปลองเยอะมาก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหครับหมัดขวา
เมา
เอาสิ
เมา โอ้โห
นี่ยานอยากเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องปิดเกมให้ได้ครับอ่ะโดนทีไปทีนึงครับไม่มีคำว่าชนะสำหรับวันนี้
เบียดเข้ามาโอ้โหแต่ขวาแต่ขวาโดนบวกหมัดรุ่งนภาเหมือน
โอ้ เตะของกำไลเพชรครับตอนนี้คุมจังหวะสบายๆแล้ว
โอ้ดูครับเกม
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner กำไลเพชร เพชรยินดี Academy.